สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us
รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ วันนี้นะคะ พบกับแอมแปนนะสุดาจันทร์ศึกษาค่ะ
และแป้งสอนสวรรค์วงสัญญาค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวของการคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้คืออะไรเหรอคะ
เป็นการทำหนังจากเศษขยะอาหารทะเลแล้วก็กากกาแฟค่ะ บอกเลยนะคะว่าเหมือนหนังจริงมากๆเลยค่ะ
อยากเห็นแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้จะมีหน้าตาอย่างไร จะเหมือนหนังจริงๆมากแค่ไหน ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าอยากรู้ว่าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหน เราก็ไปดูกันเลยค่ะ ไอเดียนี้ถูกคิดค้นโดยอูเยนทราน ดีไซเนอร์ชาวเวียดนาม ที่บอกว่าทุกวันนี้โลกของเรานั้นประสบกับปัญหามลพิษมากมาย แต่ถึงอย่างไรนั้นอุตสาหกรรมหนังกลับค่อนข้างเป็นที่นิยม หนังสัตว์ต่างๆ ถูกนำมาผลิตเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมามากสักเท่าไหร่ เธอจึงคิดค้นผลิตภัณฑ์หนังสำหรับคนรักโลก โดยหนังที่ว่านี้เป็นหนังที่ผลิตจากวัสดุชีวภาพ ที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามันทำมาจากขยะอาหารค่ะ ในทุกๆปีนั้นนะคะ จะมีปริมาณของขยะอาหารทะเลมากถึง แปด ล้านตัน และกากกาแฟประมาณ สิบแปด ล้านตันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหานี้ เธอจึงได้นำเปลือกกุ้ง ปู ปลา และ ล็อบสเตอร์ มาสกัดเอาโพลิเมอร์ ที่เรียกว่าไคทิน ออกมาผสมกับกากกาแฟบด และย้อมสีด้วยสีธรรมชาติ จากถ่าน กาแฟ ดินเหลือง เพื่อให้ได้สีตามที่ต้องการค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ก็จะนำวัสดุชีวภาพนี้ไปเทลงในแม่พิมพ์สามมิติ เพื่อให้ได้ลวดลายคล้ายกับหนังสัตว์จริงๆ และตากแห้งในอุณหภูมิห้องประมาณ สอง วัน วัสดุชีวภาพนี้ก็สามารถใช้งานได้จริง มีคุณภาพเทียบเท่ากับหนังสัตว์แท้ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ กลายเป็นปุ๋ยให้พืชได้อีกด้วยค่ะ
ถือเป็นการลดขยะ แถมยังได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
ปัจจุบันก็มีนักออกแบบหลายๆคนได้เริ่มหันมาใช้วัสดุจากธรรมชาติกันมากขึ้นแล้วนะคะ เห็นได้ถึงพลังและการปลูกจิตสำนึกการรักโลกที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ได้เริ่มกันช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงธรรมชาติกันบ้างหรือยัง หากใครมีไอเดียดีๆ ก็สามารถนำมาแบ่งปันกับพวกเราได้นะคะ
และสาระความรู้ที่เราจะนำมาฝากก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในช่วงหน้านะคะพี่แป้งก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ช่วงหน้านะคะ สักครู่เดียวค่ะ